ท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ในเกเกม Roblox นะครับ ตอนตอนนี้ อุ้ย คนนี้กลายเป็นสตีฟว่ะอือหือ มึงไม่ต้องมายุ่งเรื่องชาวบ้านคนอื่นที่กำลังคุยคลิป โอเค มาซึ่งวันนี้มาเลือกของที่จะกำจัด เออ เอออะไรนะ เออ อะไรนะ เออ อะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ เออ นั้นก็ไป search หาดูก็แล้วกันครับ นี่ ผมชอบสีแดง นี่ มาแล้ววันนี้ เดี๋ยวผมไปเลือกตัวละครก่อน จื้อมาแล้ว ผมชอบคาเมล่า มาแล้วมาแล้ว นี่คาเมล่าบินได้ดูมสาดเข้าไป อืม มีตังไหนนะเฮ้ย ดูดิ มันฆ่าง่ายมากเลยครับ อืม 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 ตูมตูมนี่ สมหน้าโดนไปดิ ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยนั่นอะไรวะนะ ขอไปดูก่อนครับท่านผู้ชม อุ้ย โคตรมันเลย เทพเจ้าคอย จะสาบสูญตลอดไปแล้วด้วย เฮ้ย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  มึงเอาเหรอ มึงเอาเหรอไอ้เจ้าเบ ไม่ใช่เบดี้ดิ เออ เรียกเบดี้ไปแล้วกัน เออเอออืมอืมอืมเออ สมหน้าโดนไปดิ อืม มาแล้ว มาดิ ผมสู้ได้ นี่นะเออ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 สมหน้าโดนไปดิ มึงเอาเหรอ นี่นะ มาเยอะเลยงั้นเขาไปล่าบินได้ตู มาแล้ว มาแล้ว อืม เมื่อกี้มันเจ๋งมาก ทุกคน เจ๋งไหม นี่ มีแบบนี้เลย มีให้เลือกหลายอันมากเลยครับ ถ้าใครอยากเข้าไปเล่นด่านนี้ก็มาได้เลยนะครับนะ ดื้อเดื้อโอ้อีอารู้จักเพลงนี้นะเฮ้ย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 อะไรวะ บ้าที่สุดเลย มานี่เอ้ย อืมยิง อาร์ พี จี ไป โอ้ย เดี๋ยวฆ่ากันได้เหรอ ยังไม่ได้ลืมเลยนะเนี่ย เออ นี่ดันเบดี้สุดยอดอืมอืม อูอีอูอีอีอาอูอีอูอีอีเออ โอ้สร้างอะไรดีนะ ไม่ต้องอะไรจะบินไปตูม ดูเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้สิ ไอ้เพื่อนฉันมาแล้วว้าวว่าไงเขามาอ่ะเฮ้ยรู้จักฉันด้วยเหรอ ดูคอมเมนต์สิมีคอมเมนต์ตื่นมา จะแปลภาษา อาเจอมาแล้วอาเจออืมแล้วหมอนี่มันคืออะไร ไม่ต้องมายุ่ง เออ เออ อืม ผมเป็นสุดสีฝีมือเลยนะครับนะ มา เริ่ม อืมอืมฟัน ฟันไป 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 นี่นะเออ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 ฆ่าแบบสุดหลีก อืม มันมาไม่เยอะหรอกนะ แค่พวกกระจอกมันก็ จัดการไปอันหนึ่งส่วนอันนั้นก็มันเยอะไป ไป ฮะ มาจากรูนี้เหรอ ก็ต้องทำลายรูนี้มันให้ได้เออ เออ เออหยุดหยุดหยุด จัดการตรงนี้ก่อน จัดการไม่ได้เลย เอา อาร์ พี จี ไปกิน โอ้ย ยิงบ้าอะไร อาจจะอืมเฮ้ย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 รีบหนีก่อน ตูมาแล้ว เฮ้ยขึ้นมาไม่ได้สิห่อกระจอก นี่ขึ้นมาได้สิ มามุมอ่ะ เดี๋ยวฉันมาแล้วตะโกนจะมาแล้ว อ่ะ เอาทีนะโอ้ยเว้ยเว้ยเว้ย เอาที โอ้เทพเจ้าดาวเหนือเฮ้ยใครทำอ่ะ ไม่ทำเหรอไม่ยอม อันนี้สามารถทำได้นะครับไอ้เจ้านี่ นี่นะครับนะนี่ แล้วมีอัน นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับนะ เพื่อป้องกันไม่ให้ ไม่ให้พวกผีศาจหรือว่ามันมีอะไรเข้ามานะครับนะ อ่ะลองดู นี่ นี่พอเข้าใกล้เราฟันแม่มเลยนี่นะ ว้าฮ่าฮ่า นี่นั่งลงแบบสบายชิวๆดูบรรยากาศ ไอ้ อะไรวะ อืม มันจะเป็นแบบนี้จริงเหรอ ว้าวว้าวว้าวมาดิ มาดิ ผมไม่กลัว ผมไม่กลัว เออ พอฆ่าง่าย ขาช้ามาก นี่ banana banana มันเป็นอะไรวะ banana banana เนี่ย โอเค ตรงนี้มาแล้วนะครับนะ อืม จะเลือกอะไรดีนะ อืม banana เหรอ เดี๋ยวฉันหา banana ให้แก คอยดูเถอะ สมหน้า โดนไม่ได้อะสิ มึงมึงมาเล่นกับกูเพื่อมึงฟันแม่งมาฟันแม่งเลยเออเออเอาดิเอาดินี่นี่นะ อืม มันยังมันจะเล่นกับกูอีกนี่ฟันแม่มเลยฟันแม่มเออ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 เอาไปเอาไปเอาไปเออ ฟันแม่มเลยเออ เออเอา อาร์ พี จี ไปกินเออ ใครวะ เมื่อกี้อันที่ เอ้ยนี่เหรอใช่ไหมไม่รู้อ่ะลองดูสิ เออไม่ใช่ว่ะ อืมอันนี้อะไรเนี่ยมันคืออะไรอ๋อว้าวว้าวว้าวว้าเดี๋ยวเทพเจ้าคอยเทพเจ้าคอยเทพเจ้าคอยเว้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเว้ยฉีดฉีดฉีดโอ้ยนี่ปืนบ้าอะไรเนี่ยอ้า ไปไปทางนั้นไปทางนั้นเออเอาบินขึ้นบินขึ้นบินขึ้นสิ บินขึ้นบินขึ้นกระโดดเยี่ยมอ้า อีกแล้วหยุดเถอะหยุดเถอะ ไอไอเอาบินเอาบินเอาบินนี่เฮ้ยเกือบ เกือบเมื่อกี้อะไรวะเนี่ย นี่ฟังเพลงดีกว่า มันไม่ใช่อ่ะ นี่โอ้ยเราเปลี่ยนเป็นนี้ได้ด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยแกสู้กับฉันเหรอสู้กับฉันเหรอเหยียบอาวุธโจมตีมัน เออเออเออโจมตีอ้า สุดยอดธรรมชาติ อืม อ่าเอ้ยมีอมงกุสด้วยทุกคน อะไรเนี่ย ไอ้น่ะ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวพระเจ้าคอยเอ้ย เฮ้ยลอยได้ เฮ้อทำไม่ได้สิ นี่ฝันแม่มเลยนี่นะ นี่นะสมหน้าโดนไปดิมึงเล่นยังเหรอ มึงเล่นยังเหรอนี่เอานี่ไปกินไอ้ไอ้ไอ้หลบได้เหรอหลบได้เหรอ เอาเอาเอาบาซูก้าไปกินตูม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 โดนซะโดนซะ ไม่โดนเหรอนี่นี่ นี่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  เออ เออพระเจ้า เออใครมันวะ ผมทนไม่ไหวกับคนนี้แล้วนี่ข้าจะฆ่ามันเออเออเอาดิ เออหยุดนะ อืม มันหนีไปไม่รอดหรอกอย่าแกอยู่ตรงนี้ มันหยุดไม่หยุดเหรอไม่หยุดเหรอได้มานี่เลย อืมมามาเหรอมาเหรอเอาดิจ้าอืม เออ มาในที่สุด อะไรเนี่ยเออว้าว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  ว้าวเอาออกเอาออกเอาออกโอ้เอาเอาโคตรยากเว้ย ไม่ต้องมายุ่งเออเออ ฉัน กำลังยุ่งกับการทำงานอยู่ไปพี่ตะโป ไม่ใช่ปิกาจู โอ้เพลงโคตรมันเลย มึงโดนเออตบตีซะเออเออเออ มันหนีไปไม่รอดหรอกโต้มแกโต้มนี่อืมไม่โดนเหรอ สู้อิสรภาพมันนี่เลยเออเออ เออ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  เออ เออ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  อ้าวรู้แล้วฉันใช้ยาเย็นนั้นดีกว่า อยู่ไหนฮะ นี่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 อันนี้อันนี้ เชฟนี่ฉันมาแล้วแกอยู่ไหนฮะเดี๋ยวฉันจะจัดการแกฮะอยู่ไหน ตรงนั้นนี่แกตอนนี้ซะ เอามานี่ เดี๋ยวยิงบาซูก้าเลยอยู่ไหน ฮะเมื่อกี้เสียงอะไร อยากโดนเหรอ เอาเอาเอาพีจีไปกินซะ อยากหาเรื่อง หาเรื่องมากเอ้ย เทพเจ้าหอยไปแล้วสับสูนนี่สร้างใหญ่เลย แกมีเหมือนฉันเหรอได้ นี่นะยิงแม่งเลย แกอยู่ในนี้ฉันไม่ให้แกไม่ให้อภัย แกมันอยู่บนนั้นเหรอได้
Blow thy enemies to tiny bits. Blow thy enemies to tiny bits.
เอ้ยเออเออจะตีซะ
Blow thy enemies to tiny bits. In thy mercy.
นี่นะยิงแม่งเลยเฮ้ยนี่นะจะฆ่าคนนี้มันให้ได้เออเออมันไปไหนไม่รอดหรอกเออเออ เออ โอ้ เทพเจ้าดาวเดียว โอ้ยฉันทนไม่ไหวกับคนนี้แล้ว มานี่เลยโอ้ยแกอยู่ไหนฮะ เออเออเออนี่สมหน้า
Oh Lord, bless this thy hand grenade. One, two, three. Three.
นี่นะยิงแม่มเลย
One, two, five. Blow thy enemies to tiny bits. Blow thy enemies to tiny bits. Blow thy
ว้าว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 อ้ายิงแม่มเลยเออ
In thy mercy.
เออเออ เอาเหรอเอาเหรอ นี่ยิงเอายิงยังไงอะ กดค้างเหรอ นี่นะยิงแม่มเลย เฮ้ยกดค้างไง ทำแบบนี้ใช่ไหม โอ้มันยิงแม่มเลยโอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งมาโอ้ตาแกโอ้ สมหน้ายิงไปดิอืม เออฉันแพ้แต่ก็ต้องจัดการนี่นะยิงแม่มเลยโอ้โหมันก็ยังทำอีก รู้อ่ะเดี๋ยวฉันลอง นี่นะยิงโอ้ เสียงอย่างโคตรตลกอ่ะมาลองใหม่อีกทีสิอ่ะเอาเหรอเอาเหรอ โอ้บอยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอาดิเอาดิโอ้ไม่โดนไม่โดน นี่นะโอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละเอาดิเออ เอาดิเอาดิเออเออเออมาเหรอ เอานี่ไปกิน โอ้ โคตรปั่นโคตรปั่นเลยมา โอ้ สมน้ำหน้า โคตรปั่นเลย เสียงอย่างโคตรตลกอะมา มาจะตาแกโอ้ สมหน้า ทีนี้ไม่ได้แล้วสิทุกคนไปพี่โบ อุ้ยมีให้เลือกตัวละครมากมาย เลยนะครับนะเดี๋ยวดูนี่มีทั้ง มีทั้งแอปเปิลมีทั้งอะไรเอ้ย ผมคิดไปเองเหรอโอ้ย โอ้ย
Thy enemies to tiny bits.
โอเคตอนนี้แหละสงครามใหญ่
Now we see the
นี่ตอน นี่นะสมหน้าโดนไปดิโอ้ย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 เออ เมื่อกี้มันยิงได้แล้วทุกคนมาลองดู นี่ทำดีๆนะ ทุกคน มันเต้นเพื่อ ดูนี่นะ ดูนี่นะ ดูนี่นะทุกคนเอ้ามันไม่ได้อะ มันเต้นอย่างเดียวเลยเว้ย เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรวะใครป้องแบบนี้วะ มาลองกับคนนี้มั้ง มันเต้นอะไรวะ มันใช้อะไรอ่า มันใช้อันนี้นี่วะพี่สำหรับนี่ อืมมันไม่เป็นไร อืม อ่ะ นี่นี่เอาดิ โยโย เสียงเป่งมากสุดยอดเลยสุดยอดเลย แกบังอาจใช่ไหมนี่เลย แกอยู่ตรงนี้มาดิ แกบังอาจมันหนีเหรอเอาเอาบาบาซูก้าไปกินนี่บาซูก้าเล็งนี่ใช่เพื่อไม่ยอมหรอก มันหนีใช่ไหมได้นี่นะสมดาแกเอาดิเอาดิเอาดินี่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 เล็งไม่โดนนะดิเล็งไม่โดนดิ อืม โย่โย่ เดี๋ยวฉันจะทดสอบกับแกฮะมันมันทำไมอะไรไม่ได้ มาลองดู โอ้หมดแต่เต้นอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ย ไม่ไหวแล้วโอ้โหเมืองเละหมดเมืองเละหมดว้าวว้าวว้าวเอาบาซูก้าไปกินต้มต้มต้มเออหัวขาดเลยอะไรวะเนี่ย อืมโอเคตอนนี้แหละ ฉันก็ต้องไปเอามากระเดิงมากระเดิงเบอร์ มามามาเอาดู นี่ ดูนี่นะเทพเจ้าคอย มาดิมาดิ นี่ยิงแม่มเลยยิงแม่มเลยเออใครจะเลื่อนรถกว่ากันอาจจะนี่ไม่ยอมไม่ยอมเออเออ เออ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  หัวกัดเลยนี่สมหน้าโดนไปดิ อืม นี่ฉันเอานี้มาแล้วนี่ ลองดูสิครับทุกคนนี่มันเป็นเครื่องสสายยิงเพื่อไม่ให้ศัตรูมานะครับดูดิ ดูดิดูดิดูดิ มาเดี๋ยวเราติดตั้งที่คนช่วยไว้นะ นี่ยิงแม่มเลยแล้วอันนี้ก็ยิงแม่มอ่ะนี่ นี่ดูนะฉันจะเลื่อนรถเร็ว ดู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  นี่เป็นไงล่ะเจ๋งไหมเจ๋งไหม นี่ผมต้องติดตั้งไว้เยอะจากการพวกศัตรูว่ะ เอ้ย เออไว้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 ยังไงวะ นี่เออตั้งตั้งตั้งยังไงวะ นี่ตั้งแบบนี้เพื่อไม่ให้ศัตรูมาว่าฮ่า ทุกคนยิงมันนี่สมหน้าไม่ใครยิงฉันได้แล้วฮ่า ไว้เลยเออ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 ต้องติดตั้งไปเยอะติดตั้งไปเยอะตรงนี้ด้วยติดตั้งสิอ๋อได้แล้วได้แล้ว นี่นะโอ้ยทำไมพังเร็วจังวะ เฮ้ยเฮ้ยไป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 สมหน้ายืนขึ้นมาไม่ได้สิ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ ไอ้เจ้าบานนั่นน่ะกองนี่นะ ไอ้มังหาเหรอนี่นี่นี่ยิงแม่มเลย ยิงแม่มเลย เอาดิเอาดินี่ โอ้ยมันเร็วจังเลยวะ อืมไม่ยอมนี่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 ฉันมีอันนี้นะเว้ย เอาเหรอเอาเหรอนี่ ตั้งเอา ตั้งเพื่อเออ นี่นี่ฉันมีอันนี้นะเว้ย อยากโดนมาดิเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงเราเหรอนี่ฉันมีอันนี้นะเว้ย เฮ้ยเว้ยเว้ยเว้ยฉันก็ต้องไปหา อาวุธนี่ฉันเป็นเจ้าสาวอืมมันจะไม่เห็นฉันหรอกใช่ไหมไอ้ เอานี้ไปเลยเอานี้ไปเลยไม่ทำร้ายสถานเจ้าหน้าที่ เอาเอาโอเคนี่ จัดการมัน เกมบ้าอะไรวะเนี่ยมันเป็น ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ด่านบ้าอะไรวะเนี่ยเอ้าเฮ้ยมันพังได้เว้ย เฮ้ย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 มันรู้ว่ะมันรู้ว่ะเน่เช็คอันนี้รีบขึ้นมาแล้วเร็ว นี่จะมีอันนี้ต่อไปต่อไป นี่ นี่ เป็นทางยิง ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกว่ายิงมันยิงมาหาเจ้าที่มัน ยิงมัน นี่มา มันยังไม่พอต้องไปเสริมมันเลย เฮ้ยมึงเอาเหรอได้ เอาระเบิดไปกินดีจะเป็นโกบอดีจะก็ทำอะไรก็ได้ ฮ่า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  สุดยอดเลย อย่าฮ่าฮ่าจะทำที่นี่มาได้หมดนี่มันอะไรกันครับเนี่ยผมขอไปอยู่ด้วย ไม่ยอมหรอกนี่ยิงกูบอลเด็กแม่งเลย นี่ยิงแม่นยิงแม่นเลยให้ให้ให้ ให้ นี่ไง นี่ไงตายไปซะ ไอเออโจมตีมันเออ ใครวะ คนนี้วะ ทนไม่ได้แล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเอาอีกแล้วเออเออเออพังแม่มเลยมึงมามาอ่ามันเจ้าหน้าที่ฉันโกรธแล้ว อืม นี่เอาเฮลิคอปเตอร์ขับ อะไรวะนี่ป้ายเพื่อโอเคเฮลิคอปเตอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วฉันไม่อยู่ที่นี่แล้วฉันไปแล้วเอ้ยรีบขึ้นดิรอว่าดิเฮ้ยเอาขึ้นขึ้นขึ้นยังไงวะขึ้นยังไงวะ เออเออ เออโอ้โหโคตรแม่มเลย โคตรโคตรช้าเลย ว้า อะไรวะโอเคได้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 ตอนนี้แหละไป บินขึ้นฟ้ากลับบ้านฮ่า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 จะเป็นหน่วยพิทักษ์โลกโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อฉันไม่มีทองอะไรทำอะไรได้ เยอะสุดยอดเลยไม่มีทำอะไรได้ทำอะไรได้รถจากแบบนี้ ไปเอากระโดดลงกระโดดลงยังไงวะว้าย นี่กลับบ้านแบบนี้เลยอ่ะนี่ใส่แบบนี้ ไปขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย นี่ขึ้นแม่มเลยแล้วเราขึ้นอะไรวะ นี่ขึ้นแม่มเลย ไปซะ ออกออกออกยังไงวะ ไอไออูอีอีอามาได้ไงเนี่ยไอ้มาขับรถเราเดี๋ยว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 ไปด้วยจะไปด้วยว้า มามาหาใช่ไหมไม่เป็นไรฉันยังมีรถอยู่นี่ฉันมาแล้ว สมหน้าโดนไป ไม่ได้ขับ ไปแหละโตไปกันไปลาโป ไปแล้วจะกลับไปกันบ้านแล้วโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องไปก่อนแล้วก็กลับ เล่นเกมชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ผมนี่ลืมตำชักช้าตลอดเลยครับบายเบียโบ ไปแล้วไม่ยอมแล้วเย้ เออเออสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย